One, two, three, come on!
Come on, come on.
ตายแล้วพอออกมาข้างนอกครับพี่น้องค่ะฝนตกต้อนรับพระนางข้างหน้านั่นก็คือพระราชวังอัมสเตอร์ดัมนะจ๊ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ฝนตกนะครับพี่น้องค่ะโตโต้กะเสียคลิปแถวๆมื้อนี้ได้แล้วก็คุยกับพี่สาวเป็นแน่นะคะ มื้ออื่นพุ่นละจ้าสิหาถ่ายรอบๆคลองรอบๆหลากหลายที่ของเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะจ๊ะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยจ้ามื้อนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นหน่อยนึงเนาะค่ะพบปะพูดคุยกับพี่สาวนะคะ โชคดีได้เจอกันนะคะ ค่ะตอนนี้โตโต้อยู่ในห้างนะคะ มารอดาราดังนะคะว่าช่องไหนว่าใคร นัดเจอกันในห้างนะคะวันนี้ค่ะก็เจอกับไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ ว่าตอนนี้กำลังมาแล้วค่ะได้ยินว่าใกล้จะมาถึงแล้วนะคะทุกคนค่ะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ เดินหาก่อนนะคะทุกคน เดินมาเลยสิเพราะเป็นอย่างนี้
ตอนพี่น้องเจอกันเจอกัน
พี่สาวที่ลี่นี่เองจ้านะคะดาราดังสาวใหญ่เมือง อัมสเตอร์ดัมนะคะดีใจหลายได้พ้อกันตัวเป็นๆกับพี่น้องค่ะ นะคะเดี๋ยวสิขึ้นไปหาหม่องนางบอกกันแป๊บหนึ่งเด้อจ้า
แล้วพบกัน
นะคะจ้า
ร้านกาแฟพี่น้อง
ค่ะ
จ้า ถ้าบ่ลงคลิปมันก็กินเฮา
อยากหัวดาราดังพ้อกันเราก็โจ้มให้กันฟังเด้อกับพี่น้องค่ะเรื่องเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube นี่แหละจ้า จังใดยังจังสิรวยค่ะในการทำ YouTube ว่าสันว่า สู้กันต่อไปนะคะติดตามช่องพี่สาวทิลีได้ด้วยเด้อค่ะเดี๋ยวสิขึ้นซื้อให้เด้อพี่น้องเด้อตามเด้อจ้า ดีใจได้พ้อกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเลยสิขึ้นไปหาหม่องบอกนัวหัวมวนนิดนึงนะจ๊ะ ที่นัดเจอกันในห้างเพราะอะไรคะทุกคนค่ะโตโต้เอาฝนมาด้วยค่ะ ฝนตกค่ะข้างนอกอัมสเตอร์ดัมนะคะมันนี่
ฝนบ่ตกก็บ่มา
มือฝนว่าตกกับบ่มาเพิ่นว่านะคะไปสิรู้นะจ๊ะ
ข่อยเป็นสิล่ะมื้อใดข่อยหยุดฝนมันก็สิมาสิล่ะ
นั่นล่ะเพิ่นให้เจ้านอนเว้นตัวค่ะ
มันยันข่อยได้คลิปนะ
นั่นล่ะ
ยันข่อยได้คลิป
พี่น้องค่ะก็เลยพากันมานั่งอยู่นี่แป๊บหนึ่งเด้อจ้ามานั่งเบิ้งสายฝนหน้าพระราชวังอัมสเตอร์ดัมนี่จ้า มาเบิ้งสายฝนกันนะคะกับพี่สาวทิลีคนสวยนะคะ ได้พ้อตัวจริงกันแล้ว
หนาวหนาวพี่น้อง
<laughs> นางว่านางอายุ10 กว่าปีนางก็บ่ชินกับความหนาวนะคะ
บ่ฮู้ว่ามันสิหนาวปานนี้ลืมเบิ่งอันอุณหภูมิ
ดีใจบ่คะได้พ้อกันนะคะบ่ดีใจสิตบปากนะคะ
ดีใจค่ะดีใจค่ะพี่น้องดีใจ เห็นกันแต่ในคลิปเนาะ
ฝากช่องคุณพี่นำเด้อเดี๋ยวโตโต้สิขึ้นชื่อช่องเพิ่นให้นะคะ
สู้ๆจ้ะพี่น้อง
ฝากติดตามพี่สาวเพิ่นนำเด้อจ้าโชคดีได้พ้อกัน แต่ก่อนได้เจอกันแต่ตามช่องแต่ตาม YouTube นะคะมื้อนี้ก็มายามเพิ่นมาเที่ยวอัมสเตอร์ดัม โตโต้มา3มื้อเด้อค่ะก็เลยมาแวะยามกันก่อนเพราะว่ามื้อนี้มื้อแรกเราก็เป็นมื้อที่ฝนตกนะคะ
ดีแล้วมันบ่ตกหลาย
พอดี อีกอย่างนึงพอดีเพิ่นหยุดงานพร้อมนะคะ เพิ่นบ่สวยแต่ว่าเพิ่นบ่เคยว่างนะครับพี่สาวคนนี้นะคะ
บ่ว่างบ่ว่างทำงานทำงาน
จ้างานคือเงินนั่งวานสิทากิน
งาน
น้ำ YouTube นั่งกะย่านนั่งอดนะคะ <laughs> เอาหาดื่มกันน้อยหนึ่งก็เด้อค่ะ
เสร็จ คลิปหนึ่งยังบ่ขึ้นฮอดเส้นอยู่พี่น้อง
หรือบอกว่ามวนหลายขึ้นคลิปละ100ก็ว่าเด้อ
100 บาท
ขึ้นคลิปละ100 ยูโรก็ว่าเนี่ยสยสวาว่าขึ้นพอเส้นเดี๋ยวบอกบ่มวนนะคะเดี๋ยวจะน่ายสั่งนะคะ
เจ้านายบ่ให้เนาะบนแน่เพื่อมีคลิปดันนะ
สาวทิลี่นะจ๊ะฝากติดตามด้วยค่ะเดี๋ยวโตโต้สิขึ้นซื้อให้เบิ่งเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ ฝากในด้วยจ้ะพี่น้อง ฝากนำเด้อพี่น้องจ้า
นะคะดีใจได้พอกันนะคะสองดาราดังแห่งเมืองไทยมาเจอกันนะคะ
หลังดังดังเปี้ยงเปี้ยงก็จังหัน สาวนะ ก็ไอ้นั่น
พากันยางก่อนพี่น้องค่ะ
ไอ้บอกเรื่องกาแฟ
<laughs> ไปนั่งมาหันล้านเมื่อกี้นะพี่น้องค่ะ จังไดจังอัน จังไดจังว่า ไฟบ่มีวันแม่ไฟดับวันแม่คาเฟ่เมื่อกี้ กาแฟก็เลยบ่ได้ดื่มกันบ่ได้ดื่มจักแนวก็เลยได้ออกมาสิไปร้านใหม่กันนะคะ โตโต้มายามเกียสาวคือเกิดอุปสรรคแบบนี้บอกบ่ถือเด้อค่ะว่าเป็นจังได อุ้ยเอาหันไปจังไดอ่ะ วันนี้ก็คงเจอกันแค่นี้นะคะกับพี่สาวทิลี
ไว้เจอกันรอบหน้า
ฝากช่องพี่สาวด้วยเด้อจ้าก็เจอกันรอบหน้านะคะโตโต้ก็คงต้องลาพี่สาวตรงนี้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่ได้พ้อกันนะคะ
โอเคค่ะเจอกันใหม่นะจ๊ะเนาะเจอกันใหม่จ้ะ
ไปพ้อกันใหม่โอกาสหน้าเด้อค่ะ
อยู่ใกล้กันอยู่ดอกอยู่ใกล้กันอยู่
อยู่ประเทศเดียวกันอยู่ดอกมือรุ่นมือหน้าสิมาเล่นน้ำไม้มือนี่มากับสายฝนขนาเบื่อนายนะคะ
คนหลายโพด
บายบายค่ะทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากติดตามพี่สาวที่ลีด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะทุกค น ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะฝนตกฝนตก